เอาละสวัสดีครับผมคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านนะครับทุกคนครับอยู่ใน Construction Simulator นะครับผม คือเกมนี้นะค่อนข้างที่เล่นมานานนะครับผมบางสิ่งบางอย่างก็ดีครับบางสิ่งบางอย่างก็ค่อนข้างที่จะขัดใจอยู่นิดนึงนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้เราอยู่กับงานถนนนะครับคือเป็นงานโครงการถนนหมู่บ้านนะครับผมนี่ ก็ผมกำลังปรับพื้นที่อยู่นะท่านผู้ชม กำลังปรับพื้นที่อยู่เนาะก็เรียกว่าปรับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ ปรับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเอารถออกก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาเฮ้ยเอา <laughs> อะไรผมวาร์ปไปแล้ว โอเค ก็จะทำสลับกับงานสวนสัตว์แล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่าสวนสัตว์หรือว่า ทำสวนสัตว์หรือว่าทำอะไรนะครับผม เอ๊ะทำไมมันลวนอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่าลวนนะดิพี่ ไปกัน เฮ้ยโดนรถ เอาอย่าใจจมเลย ถ้าเรา บิดแบบไม่สวิงนะเดี๋ยวผมจะบิดให้ดูนะ ถ้าเราบิดแบบโอ้ยกดปุ่มไม่ก็ไม่อันนี้ให้ ถ้าเราบิดแบบไม่สวิงอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงปรับเป็นเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าเราไปซื้อของเดี๋ยวผมลองบิดตัวแบบไม่สวิงดูนะท่านผู้ชมมันจะเป็นยังไงนะ อ่ะค้ำปั๊บ ค้ำนะครับผมบิดตัวแบบไม่สวิงนะ ค้ำปั๊บ ปึ๊บ อ๋อมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเราสวิงปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไป รับของกันดีกว่านะครับผม รถลากผมอยู่ไหนวะเนี่ย นู่นละมั้งนู่นรถลาก เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันนะครับผมตามจริงขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับผมก็ระยะทางก็ ไกลอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ก็จะวาร์ปเอานะครับผม วาร์ปเพื่อให้มันรวดเร็วและครบถ้วน นะครับผมครับ อันนี้ไม่ครบถ้วนแล้วอันนี้เริ่มขี้เกียจแล้ว <laughs> ไม่ได้ผมจะขับรถเอานะครับเราจะเน้นขับรถหน่อยไม่ใช่ว่าแบบ AR warp AR warp ไม่ใช่นะครับผม1 2อันนี้สีขาว2สีน้ำตาล สีน้ำเงิน3สีม่วง3อ๋อมีแค่นี้อ๋องาน อ๋อไม่เยอะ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  ไม่เยอะนะครับผมมีแค่นี้เองครับท่านผู้ชม งานตัวนี้คือราคา 400,000 นะไม่แพงเลยครับท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะถูกนะครับงานนี้งานอะไรวะงานถนนหรือเปล่าไม่ใช่ ค่อนข้างที่จะไกลอยู่เหมือนกันนะ ไป อ๋อเราวิ่งไปทางนี้ได้นี่ว่าวิ่งเส้นนี้ได้ เออว่ะวิ่งเส้นเลี่ยงเมืองได้นะครับผมแล้วก็ไปโผล่ตรงสะพานเลย เนี่ยทางเนี้ย วิ่งตรงยาวเลยนะครับผมนี่โคตรดีบอกได้เลย ไป เฮ้ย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 โอ้โหไม่ดูรถเลยไอ้บ้า แล้วไปทางไหนวะเนี่ยอ๋อไปทางนี้โอเคครับผม นะครับที่ผมครับ ฮะทำไมได้เลี้ยวตรงนี้อ่ะ มึงจะให้ผมเลี้ยวทำไมอ่ะลูกพี่เอ้ยก็ขึ้นไปเลยดิ อ๋อไม่ให้วนเลยนี่หว่า ตรงไปเลย ไปเลย ปืด อ๋อเมื่อกี้มีงานตรงนี้ด้วย อ๋อไม่ใช่งานตรงนี้ ตรงไหนวะอ๋อนี่ไงบ้านหลังนี้ไงนี่ไงบ้านแตกๆหลังเนี้ย สร้างบ้านใหม่เหรอ หรือว่ายังไงวะ ไปกันได้ยังครับ อ๋อสามารถบอกโอ้โหบอกให้เราซิกแซกด้วย เดี๋ยวผม warp ไปแล้วกันนะจะได้เร็วๆนะครับผมจะได้รีบทำงานนะครับ <laughs> มันนานเกินนะมันจะนานเกิน ไป ไปครับเดี๋ยวขึ้นสะพานตรงนี้เนาะ ชวบ มาแล้วครับลูกพี่ครับมาแล้วครับเดี๋ยวเอารถขุดยกลง โอเคนะครับผมเดี๋ยวเอารถขุดมายกลงเลยแล้วกันนะครับผม อนาคตต้นไม้พวกนี้ก็จะถูกรื้อออกหมดเลยนะครับผม โอเคป่ะคุณผู้ชม ขับคันเล็กแล้วขับคันใหญ่ต่างกันชิบหายเลย เนี่ยดูเวลาเดินครับผม อะไรวะอาร์มเข้าเอง ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยแม่งอาร์มเข้าเองโอ้งงชิบหายเลย มันเข้ามาเองเลยนะเนี่ย ดูดิ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแม่งเข้ามาเองโอ้ สีฟ้า2นะครับผมสีขาว1สีขาว2สีนี้ไม่มีสีนี้ไม่มี ปูน1ครับผม แล้วก็ สีอันนี้2สีฟ้า2ฮะสีฟ้า3เลยเหรอ อันนี้ถุงอะไรวะเฮ้ย โอเคครับผมเขาบอกว่าให้ลองไปทำการแก้เชือกนะครับผม โอเคผมแก้เชือกก่อนละกันนี่เลย จากนั้นเขาบอกว่าให้เราเอารถออกนะครับผม โอเคเอารถออกไปนะครับผม ช่วย จากนั้นก็เอาคันนี้ออกได้เลย ถอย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  โอ้โหปูฟุตบาท จากนั้นก็ให้เอาหินมาโรยนะครับท่านผู้ชม เขาบอกให้เราเอาหินมาโรยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเอามาโรยกันได้เลย โอเคเดี๋ยวผมไปเอาหินมาโรยก่อนแล้วกันนะ แน่นอนว่าถ้าหินต้องใช้รถดำนะครับผม โอเคเดี๋ยวใช้รถดำคันนี้ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเหมือนกันนะครับผมอ๋ออยู่หน้างานเดิมโอเคไม่มีปัญหา งานสวนสาธารณะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไปครับผม เดี๋ยวเราน่าจะได้เขี่ยหินอีกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปที่เหมืองก่อนเว้ยโอ้โหเรามาผิดทางซะด้วย โอ้โหมาผิดทาง โอ้โหแล้วไม่เลี้ยวกลับให้ด้วยนะ โอ้โหแล้วไม่เลี้ยวกลับให้ด้วย มาผิดทางมาผิดทาง โอเคไป เหยียบไปเลยเหยียบไปเลย มันต้องข้ามหนองข้ามคลองไปก่อน เอ้ยทำไมมันเลี้ยวไม่ไปวะเนี่ย เอาแล้วเหมืองอยู่ตรงไหนอะ เอาเหมืองอยู่ทางนี้มึงให้ผมเลี้ยวไปทำไมนู่นอ่ะโอ้โหแม่ง GPS มึงมั่วชิบหายเลย โคตรมั่วนิ่มอ่ะ ชนแม่งนะมะ โคตรมั่ว GPS อ่ะ <laughs> มั่วชิบหายเลยท่านผู้ชม นี่ครับวิดีโอนี้เราทำอะไรบ้างวะไปเอาของเหรอแค่นั้นอ่ะ มาครับผม เดี๋ยวไปเอาหินข้างล่างนะครับผม แหมอะไรวะเนี่ย โอ้ยหนัว ขับดีๆไม่ขับ เอาหินนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาไปเทที่ถนนกันแล้วก็บดอัด เดี๋ยววิดีโอหน้าจะขับไปที่งานตัวนู้นนะครับ สลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างเงี้ย โอเค ว่ากันไป เอาให้เต็ม เต็มเรียบร้อยก็เดินทางครับผม แม่จะดีฟอย่างเดียวเลยเนาะ อะไรเนี่ย จะดีฟอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรจะดีฟอย่างเดียว แม่ คืองานตัวเนี้ยเราจะอยู่สถานที่ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ไปเดี๋ยวจะไปทำ วิดีโอหน้าเดี๋ยวจะไปทำงานสวนสัตว์ให้มันเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะ จะได้ไปแมปนู้น <laughs> แมปนู้นอยากไปเล่นแล้ว แต่ผมมองว่าแมปนู้นอ่ะมัน แดดมันไม่ค่อยสวยเท่าแมปนี้นะแมปนี้มันสวยดีนะครับผม ผมก็เลยชอบเล่นแมปนี้ โหน่าจะหลายเที่ยวมากๆเลยนะเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะหลายเที่ยวมากๆเลยนะท่านผู้ชม ว่าไหม ปึ๊บสอง โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเทตรงนี้เสร็จก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้แหละ นะครับผม หนาไหมโอ้ยไม่หนาไม่หนาไม่หนาเทไม่หนา หมดแล้วหมดแล้ว เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ